สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นั้นผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่ชมคลิปอยู่ณขณะนี้นะครับ กรุณาชมคลิปให้จบด้วยนะครับ ข้อมูลจะได้ไม่ตกหล่นนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเราที่สรรหานำมาฝากนะครับ ภาพเหรียญตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ ก็คือเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ถ้าเป็นแบบพระเศียรใหญ่นั้น ยังไม่มีราคานะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตนั้นเยอะมหาศาลเลยนะครับ ห้าร้อยล้านเหรียญขึ้นเลยนะครับ จึงทำให้เป็นเหรียญที่หาง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่ว่าเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ส่วนเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผมได้พูดมาข้างต้นว่ามีราคาแพงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนั้น ถ้าสภาพสวยๆ เป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นภาพตัวอย่างให้ชมนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือภาพตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ชมนะครับ ว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญหนึ่งบาทนั้น ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าสภาพสวยๆ ต้องเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ถึงจะมีราคานะครับ เพื่อนๆอย่าสับสนนะครับ ทำไมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แบบพระเศียรเล็ก ถึงมีราคาก็เพราะว่าผลิตผิดบล็อกนะครับ ซึ่งเป็นกระแสฮือฮานะครับ มีนักสะสมนั้นประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ ในราคาที่ผมได้พูดไปนะครับ จะขออธิบายให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าผลิตผิดบล็อกแบบไหนนะครับ ปกติแล้วนะครับ เหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนั้น แบบพระเศียรเล็กนั้น จะมีเริ่มมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นปีแรกที่ผลิต จนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ส่วนแบบพระเศียรใหญ่นั้นจะเริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปกติแล้วต้องเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นแบบไม่มีราคานะครับ ที่เราได้พบเจอบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบพระเศียรเล็ก นั่นแหละครับที่มีราคานะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตผิดบล็อกนะครับ ปกติจะเป็นแบบพระเศียรใหญ่ แต่ว่ามาเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ มีราคานะครับ ถ้าเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ